ก็สวัสดีให้อยู่กับผม joker515 นะครับ อยู่กับเกม HoN นะครับผมกับฮีโร่ Soulstealer ก็มาดูว่าวันนี้เป็นไงฮะ ดูตั้งแต่ต้นเกมเลย เฮ้ยทันเดอร์เอาวะ นะฮะ เกมนี้ไม่นานนะครับประมาณ 20 นาทีเท่านั้น แต่ว่า ถ้ามันสั้นไปเดี๋ยวจบตาผมเล่นขำๆให้ดูหนึ่งเกม ถ้าใครดูตอนนี้จบแล้วปิดคลิปไป ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าคลิปหน้าที่ผมจะเล่นจะเป็นยังไง หรือว่าจะไม่เล่นดี <laughs> แต่ขอดูอารมณ์ก่อนแล้วกันนะ โอ้ย ปอมตีสองทีไม่คุ้มแล้วกัดไม้หนึ่ง นี่ เป็นไง เป็นไงอาวาลาทันเดอร์ นะกดดันยังหนักครับ กดดันยังหนักยังไง โอ้มันตีแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ มันมีวิญญาณ แล้วก็ skill หนึ่งแม่นๆเนี่ย โอ้โห skill หนึ่ง กดได้3ทีอ่ะ แม่นๆก็จุกๆอ่ะ จัดไป เรียบร้อยครับ first blood โอเค สวย อ่ะ มาวอร์ดนิดนึง ฮีโร่ฝั่งเรานะครับ มี Soulstealer Blacksmith โซโลมอนนะครับ เซอร์ แล้วก็วิสเลย์ฝั่งตรงข้ามครับ มี The Dark Vindicator นะครับ กลางทันเดอร์ ล่างสวิเบตกับโคนอสนะครับ ซึ่ง carry เยอะมากๆเราก็เอ๊ะทำไมโคนอสไปแย่ง
ศัตรูหายไป
creep กับสวิเบต หันไปดูเลนบนอ่าฮะมีเดอะดาร์กเหมือนกัน <laughs> ไม่ต่างนะ ไม่ต่าง carry ตีใกล้3ตัวเลยนะครับ
ศัตรูหายไปศัตรูหายไป
บาสมิก็ตีใกล้แบสมิฝั่งเราไอ้ฮะ อ๋อวินดีตีไกลนะครับโอเคถูกแล้ว ตีใกล้2ไกล ตีใกล้3ตี อังงงวะ ตีใกล้3ตัวตีไกล2ตัวโอเคฝั่งตรงข้ามนะก็ปกติ ฝ่ายเราก็เหมือนกันนะครับตีใกล้3ตัวตีไกล2 ตัว
หายไป
นี่ฮะ ก็ตัวนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า skill อะไรเป็นไง ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมไม่ค่อย buff ไม่ค่อย nerf นะตัวเนี้ยมันคงที่อ่ะคล้ายๆกับเป๊ปอะไม่ buff ไม่นับเอ้ยไม่ nerf แล้วก็ไม่ buff นะครับ skill ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย นี่เรียบร้อยครับผม นะ แดกวิญญาณไป skill หนึ่งก็เหมือนเดิมครับใช้ได้3ครั้ง damage 350ก็คือใกล้กลางไกล skill 2ครับก็สามารถเก็บวิญญาณได้ครับวิญญาณ1ดวงจะได้ damage เพิ่ม2 damage นะครับ30วิญญาณก็ได้ damage เพิ่ม60ก็คือแรงอะ damage 60ก็ item ชิ้นหนึ่งเลยนะ แล้วก็สามารถดอกกระทาฟ้าได้นะครับก็จะเก็บวิญญาณได้เพิ่มขึ้นเป็น45ดวงนั่นเองนะ skill 3ก็ยังไม่ได้อัพลบกอศัตรู3หน่วยอะไรประมาณนี้ ulti ก็คือระเบิดวิญญาณนั่นเองวิญญาณเยอะก็ระเบิดแรงนั่นเอง ก็ปกตินะครับตัวนี้ สมัยก่อน 1-1 กันก็คือตัวนี้เลยวัดกัน creep ต่อ creep เพราะว่า creep last creep deny creep เนี่ย ส่งผลแน่นอนนะครับแต่ก่อนเขาชอบ1-1กับตัวนี้กัน วัด step กันตั้งแต่การ last creep เลย มาเรียกว่าน่าจะกด Thunder อยู่ <laughs> แรงมากนะ325ครับโดนเต็มๆ3 skill ก็ตายเลยนะ แล้วแบบว่ามันไม่มีตำแหน่งอะไรบอกเลยนะใช้ความกะเอาอะ เรียกว่ากะเอาแล้วกันว่ามันจะอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย นี่ครับก็มีวงอยู่
ศัตรูหายไป
แต่เวลาใช้ไม่มีวงไง กะความแม่นเอา ออกเป็น Ghost Marcher นะครับแล้วก็ อันนี้เพิ่มความเร็วอีก ปึ๊บ เพิ่มความเร็วอีก15นะครับ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ทันเดอร์มาล่างแล้ว ตรงนี้มีวอร์ดว่าไง วิสเลย์ อย่างนี้ก็ตีบ้านดิไม่อยู่ก็ไม่แก๊งไปแล้ว เรียบร้อยทันเดอร์
ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
<laughs> ไม่รู้เพื่อนด่าเปล่านะ ตายไป3นะครับ เรียบร้อยโห6 นาทีเสียป้อมกลางไปแล้ว ถ้ากลางไม่แข็งนี่ก็พาเกมเสียเปรียบได้นะ กลางนี่สำคัญมาก จริงๆก็สำคัญทุกเลนแหละ
ศัตรูหายไป
แต่เลนกลางอาจจะสำคัญกว่าพวก ประมาณ เท่าไหร่ดีวะ60-40 วะนั่นแหละ
ศัตรูหายไป
มี rune double ตอนนี้ก็อัพ ulti มาแล้วครับแต่ว่าไม่อัพ skill 3นะครับเน้นเป็น1กับ2นะ skill 3ยังไม่อัพนี่อ๋อยัง ถ้ามีคาถาฟ้าวิญญาณจะเป็น55ดวงเมื่อกี้มันยังอัพ skill ไม่เต็ม ทันเดอร์พาไปครับ โซโลมอนตายอ๋อผ่าด้านบน ไงแบทสมิธ stun ไป เดอะดาร์กสโลครับทันเดอร์พา ตายไหมแบ็ก เรียบร้อยครับ2ป้อมครับผมเฮ้ยเสียป้อมมันไวมากนะ7 นาทีเสีย2ป้อมแล้ว โอ้โหสวีเบตเพิ่งเวล4นี่โหมด CM นะครับ ปั่นเนาะปั่นนะมี double อยู่นะตีตัวไปดินั่นแหละโอ้โหโคตรแรงอีกทีเดียว วิญญาณแดกหน้าไป ออกเป็นดาบแดงนะครับหรือว่าไฟแบร์นั่นเอง วิญญาณโคตรแรง damage 325แต่ก็เมื่อกี้ขึ้นอยู่ตัวเลขอยู่250โดน3ทีก็750นะครับ นี่3ทีพอว่างั้น มี double ด้วยครับแล้วก็มีวิญญาณด้วยไง ก็เลยแรงดูดี damage 190แล้วนะ โอ้โห
เต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
เซอร์ โอ้นอนสไลด์มา <laughs> โดมนึกว่าจะโดมมาสมิธ ได้ไหมได้ไหม ได้อยู่ ใจเย็นคือฝั่งตรงข้ามแบบเลือกตัว late มาเยอะไง late 3ตัวไง ก็รอ late ก่อนเดี๋ยวก็รู้เรื่อง วิเลเฮกครับผม
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
ฝ่ายโซติลมันต้นเกมไงวิเลแบสมิธเนี่ยนี่ครับคูณ2โอ้เอายันติได้2ตัวเอาเรื่อง สิเวตปั่นไหมครับ เฮ้ยลืมโซซิลแล้วเหรอวะฮะ ไม่มีใครมาสกัดดาวรุ่งอย่างนี้เกินนะ ปล่อยฟาร์มยาวอย่างนี้เกินนะ8 นาที9 นาทีเนี่ย ไม่มีใครมายุ่งกับมันเลย มีคนว้ามากันแล้ว วินดีนะครับ ว้าไปบน โอ้ยวินดีอันตีใบเรียบร้อยครับสวิเบตเก็บไป6แล้วตอนนี้ ยังไง ทีเดียวเดอะดาร์ก โอ้โหแรงจ้า ไปไหนต่อนี่ skill 3 up แล้วนะครับ นอตว่าไงเพื่อนนอต นอต อ่ะแน่ไม่มีไร กินวิญญาณเล่นๆ <laughs> รุนปลอม เฮ้ยเดอะดาร์กอวตารอะไรของเองวะ แล้วมันมีอะไรที่หลังวะนะ <laughs> อ๋อไซบอกไซบอกอวตารเหมือนฟลักเลยอะ เซอร์ตีลงมา เสียบ โอเคแบ่งไปคนละตัว ออกมาเป็นดาบคู่นะครับ สบายดีอย่างงี้รวยคนเดียว <laughs> ช่วยไม่ได้ skill เราเคลียร์ creep ได้ คือรีบดันป้อมรัวๆเลยนะครับไม่ปล่อยให้เกมยื้อนาน เพราะว่ายื้อนานเดี๋ยวสู้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวโดนโคนอสเล่น
Destroyed a Legion tower.
ก็เลยต้องรีบจบดีกว่า ปล่อยเลเดี๋ยวแพ้ วิเลบิงมาครับ นี่โซติลได้คิว สตันสวิเบตไป สวิเบตปั่นมา ตีสวน ตี จึก โอ้โห เซอร์ไม่เกินไป มาจะตายอยู่แล้ว เสียบเสิร์ฟเลยเหรอ มาโหดันมาแรกเลย คนน้อยบอกใจเย็น เอ้าโซโลมอน โซมอนไม่มาออกกับเพื่อนเนี่ยฟาร์มอยู่ เดอะดาร์กปิดไฟไปแล้ว นี่แหละทันเดอร์พาแล้ว วินดี้ใบให้ครับ วิ่งตามแบทสมิธตันสวน โซติล โอ้ย อ้าวเซอร์เสียไปครับวินดี้ตาย วิเลเฮกเดอะดาร์ก นี่ฮะยิง แล้วโคนอสโดมทันเดอร์พา เอ้า เฮ้ย ตายว่ะ ตายว่ะ ตีสวน เฮ้ย ระวังตาย โดนช็อตอีกทีหนึ่งตายเลยนะ กลับบ้านก่อนดีกว่า เฮ้ย แล้วสวิปเบดมาดักหน้าครับ แบทสมิธปา skill 2 slow ไป ยังไง ตันไปคูณ2เอ้ย ทีเดียว เบ <laughs> คูณอีก ดวงดีอีก อย่างแรง มาปั๊มขวดไปครับ ตอนนี้ 11-0 แล้วนะ อีก4ตัวจะอิ่มแล้ว รูนแยกล่าง แจ๋ว แบทสมิธใส่ buff ให้มั่งดิว่า หรือยังไม่ได้อัพ อัพแล้วนี่
The Hellborn Ninjas have destroyed a Legion tower.
นี่ครับ รูนแยกล่างครับ นอกจากแยกล่างแล้วก็ยัง ลด cooldown 30% นะครับ แล้วก็ลดการใช้ mana 30% ด้วย ก็ skill เล่นๆได้เลย อ้าว แบดมินตันคูณ2ครับ นี่ตีอีก2ที
Silent but deadly.
โดนแล้ว วิเลตันครับ โซติล บึบ โอ้โห เรียบร้อยครับ วิญญาณหาย ออกเป็นดาบสามสี มันยังไม่เคยใช้ ulti เลยนะ เพราะว่า ulti ก่อนมันจะระเบิดพลังเนี่ย มันก็เบ่งอยู่นานใช่ไหม เบ่งอยู่กี่วิอะใช้เวลาไล่ skill 1.4 วินะครับ
The Hellborn ninjas have destroyed a Legion tower.
เซอร์เสียไป
ตั้งเต็มวาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
เรียบร้อยครับตาย มา
My blade is tempered by blood.
อุ้ยได้อยู่ ไปไหนทันเดอร์ ทันเดอร์ โจทย์เก่า
This was inevitable.
อันนี้โคนอสว่าไง <laughs> นี่นะครับมัน carry เยอะนะ ตอนเกมก็เหนื่อยนิดนึง ไอเซอร์มันตีลงมาเลยเหรอ โอ้ ทุ่มทุนสร้าง วิเลบิงมาตันให้ครับ ตี ตี ทีเดียวสวยอิ่มแล้วครับ 15 ที
Silent but deadly.
14 นาทีกว่าครับ 15 ตัว Immortal เฮ้ย โดนแน่วิเลโดนป่าไปแล้ว นั่นไงตายครับเซตดาร์ก ถอยก่อนดีกว่า มาลุ้นปลอม โซโลมอนยังไม่ออกจากป่าอีกนะ ฟาร์มมา 15 ทีครับ มีขวานกระจายครับ โซโลมอน ฟาร์มไปชิวๆ เพื่อนเกิดเราก็ไม่เป็นต้องออกนะ <laughs> นี่ดึงคีฟาร์มอ้าวดึงพลาดเด็กว่ะโถเอ้ย ดึงไม่ทันนะครับ มีการโมยอมแพ้แล้ว 15 ที จากคอนเลยครับ 15 นาที มา ตีคองไป เรียบร้อยดี carry ไม่ได้ฟาร์มนะครับ น่าจะ GG กดยอมแพ้อีกครั้งนะครับ <laughs> damage ไม่มีกันไง carry ไง มีทันเดอร์ตัวเดียวที่แบบพอผ่าเจ็บๆบ้าง ตัวอื่น carry ไม่มีของเลย สวิปเบดเวลบัก เวล6 <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันมีสมุดเลเวลอะโถกินเลเวลเนี่ย ขึ้นมา 90 แล้ว มาได้ของแล้วครับ
Ninjutsu is greater than monkey style. Congo has been slain.
ออกมาเป็นจอกเกราะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังแล้วกันวิลเล่บอกว่ามันโง่ไอ เริ่มมาจากไอ้นี่ก่อนเซอร์บอกว่าซื้อเบสเบลบักวิลเล่บอกมันโง่โคนอสบอกโง่จริง <laughs> วิลเล่บอกมึงด้วย <laughs> พาม <laughs> เซอร์ขำเลย <laughs> คุณน้อยบอกมึงก็โง่ <laughs> คุณน้อยบอกเอ้า เข้าตัวกูเฉยอะไรอย่างงี้ ดูโดน <laughs> ตายแล้ว
The Hellborn Ninjas have destroyed a Legion tower.
ของมีอะไรบ้างวะคุณน้อยบอกว่าฉลาดกว่ามึงเยอะ ฉลาดกว่ามึงนะ มาครับจอเกาะขั้น2ครับผม โซโลมอนกูยังไม่ออกจากป่าเลย โซโลมอนเป็นสุลต่านแล้ว อยู่ป่าจนร่ำรวยมหาศาลแล้ว
The Hellborn Ninjas have destroyed a Legion tower.
นี่เซอร์บอกสู้ๆครับคนในหัวใจ carry โอ้ยเดอะดาร์กปิดไฟแล้วโดนสวิเบต ulti สับและยังไง ยังไม่ตายทันเดอร์พายังไม่ตายยังไม่ตายวันนี้มีของนะเนี่ย
ต้องสอน
ยังไม่ตายเลย 1-1ไหมนี่วิดีเกเตอร์ท้า 1-1 โคนอสบอกสภาพ โคนอสบอกเอาแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้โหตายครับวิเลยิง มา 5-5สู้ไม่ได้ครับท้า 1-1
ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
5-5สู้ไม่ได้เลย <laughs> ไม่เสือกดิอ้าวมีการหัวร้อนขึ้นมา มาดิซูเบต เบะทีเดียว
Your
วินดีโอ้โห 18-0 นะครับ Immortal ต่อเนื่อง มีหัวร้อนนิดนึงครับผม ดูโซโลมอนดิโอ้โหวิ่งโบขวางกระจายนะครับ รวย โซโลมอนรวยเลย <laughs> เกมนี้กดมาเพื่อฟาร์ม ได้คาถาฟ้าจากเพื่อนแล้ว คราวนี้วิญญาณก็เก็บเพิ่มได้นะครับเป็นเท่าไหร่55ดวง เพิ่มมาอีก15ดวงก็อีก30 damage แล้วก็ ulti ก็ยังแรงขึ้นอีกนะ เพราะว่า ulti มันขึ้นอยู่กับวิญญาณมันเหมือนกันนะครับ แค่นี้ก็โหดแล้วโหวิญญาณเพิ่มอีก วิญญาณแล้วเก็บสบายเนี่ยดู เก็บเพิ่ม30 damage นะอีก5ดวงก็เต็มตามตัน อีก5ดวงก็เต็มแล้ว เฮ้ยมี blink แล้วยังไงทันเดอร์แล้ว ulti ไหมเบะเบะโอเคเต็มแล้ว
Silent, but your shadow stalks you.
55 ดวง นึกว่าจะ blink ไปแล้ว ulti เลยเฮ้ยไม่ได้ว่ะทันเดอร์มันพา อาจจะ cancel เราได้เปล่าวะ ต่อก่อขั้น3นะครับ นี่ <laughs> วิเลบอกสมเพศพวกมึงว่ะคนเราบอกสมเพศตัวมึงเองเถอะเซอร์วิเลคำครับ โอ้โหเซอร์ตีลงมา
คนอื่นยิงมากนะฮะ
วินดีตายครับเดอะดาก็ไม่รอด
ยังเคารพมึงอะจบไปดีกว่า
0-3นี่ คนน้องคิว0ได้3ไง ซูเวคิว0ได้9 4-3นี่ <laughs> ขิงวิเลไว้บอกวิเลมึงคิว4ตาย3 <laughs> ทางที่โคนอสอ่ะ0-3โคนอส1-1ไหมเอาดิ วินดีท้า1-1โซแบกเอาละครับ ไม่รู้วินดีท้าใคร1-1ไม่รู้เหมือนกันโอ้โห2ทีตาย ยังไงฮะสเวียตปั่นมาปั่นล้ออุ้ย2ทีตาย โอ้โห เอาละครับด่ากันยับเลยครับอย่าง1-1กับวิทอ๋อวินิกิเตอร์อย่าง1-1กับวิสเล เฮ้ยแล้วบิงมาโอ้โหเจอใบ เจอใบเจอใบ เฮ้ยตายได้นะ เฮ้ยอย่าตายเดี๋ยวมันรวยเลยนะ ปิดตำนาน22-0น่ะ โอ้โหพี่โซโลมอน โอ้ยได้ดาบแดงนะโซโลมอน เดี๋ยวโซโลมอนออกมาเดี๋ยวรู้เรื่อง <laughs> เฮ้ยตายว่ะโอ้ย2ทีตาย23ไปแล้วทันเดอร์ว่าไง โอ้โห 24-0เดี๋ยวดาวบอกสมเพศตัวเองไหมพิมพ์ยังผิดอ้าว เอาละครับเดือดแล้วผมตอนนี้ กี่นาทีเนี่ยเราอัดคลิปมากี่นาที19 นาที20 นาทีเอง นี่แบทสมิธด่าแบบมีไฟ ด่าแบบเทพทรู <laughs> หรือไม่เกี่ยวอ๋อมันมีวิธีพิมพ์ให้เป็น44อ่ะ เคการศึกษาสำคัญนะเอาเวลามาตั้งใจเรียนแต่ดาร์กบอกครับ <laughs> ไม่ดีกว่าอายุ15เป็นสาวลำวง เกี่ยวอะไรวะ เฮ้ยโซโลมอน <laughs> เกมนี้เหมือน4-5จริงๆนะโซโลมอนไม่ออกมาเล่นเลย โซโลมอนฟาร์มอย่างเดียวเลย เรียบร้อยครับผม โอ้โหด่ากันยาวครับตอนนี้ น่าจะยอมมาแล้วครับน่าจะอุ้ยอุ้ยเรากดเขียวระเบิดในบ่อโอ้โห เอาแล้วเว้ย อย่างหยามครับกดเขียวบิงไประเบิดตายคาบ่อ2ตัว และทันเดอร์ออกเกมไปแล้ว เดอะดาร์บอกก็มีปัญญาแค่นี้โอ้โห29เอาตายโอ้โหตายย้อนได้ครับ29ตาย1โดนปิดตำนาน
ก็รู้ว่าเทพทรูมา
คอนแล้วคิวโซซิลได้ก็เรียบร้อยคอนแล้ว นะ พอแล้ว <laughs> ได้ไปกี่พันวะน่ะ29ตัว ปิดตำนาน29ตัว แล้วโซซิลซื้อเกิดนะ ยังไม่คอนนะคอนจนได้ครับจบไปที่29ตาย1นะมัน20